โอเคไหมครับภาพนิ่งพอยังครับงั้นเดี๋ยวเอาทีวีเชิญแล้วครับ
โปรโมเตอร์มวย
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 สวัสดีครับ
อะไรครับ เอาเลยเอาเลยวางเลยวาง
ร้อยครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ โดยการนำของท่านผู้การนครบาลสี่นะครับ แล้วก็ทีมงานก็ได้พยายามที่จะสืบสวนนะครับ จนจับกุมตัวคนร้ายได้นะครับ แล้วได้ได้ของกลางคืนมาบ้างแล้วบางส่วนนะครับ ส่วนคนร้ายอีกคนหนึ่งนั้นเนี่ยกำลังออกหมายจับ แล้วก็อยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวนะครับรายละเอียดให้ท่านผู้การสี่ได้ชี้แจงนะครับเชิญครับ
ครับเรียนสื่อมวลชนครับหลังจากที่เกิดเหตุนะครับ ก็ได้เร่งรัดสืบสวนมาโดยตลอดนะครับ โดยเฉพาะยิ่งได้รับนโยบายจากท่านผบตรแล้วก็ท่านผู้บัญชาการนครบาลนะครับ จากภาพวงจรปิดที่เราได้รับจากทางผู้เสียหายนะครับทำให้เราได้ประโยชน์จากการสืบสวนนะครับจนเราสืบสวนได้ทราบว่าการจับกุมต่อไปครับซึ่งออกหมายจับไปแล้วครับ
กรณี ผู้ต้องหารายนี้นะครับ ติดคุกมาแล้วห้าครั้งนะฮะติดมาแล้วห้าครั้งทั้งเรื่องปืนเรื่องยาเสพติดนะครับ แล้วก็เพิ่งออกมาได้สาม สามเดือนใช่ไหมครับก็มาติดอีกส่วนนายน็อตก็ติดคุกเหมือนกันติดยาเสพติดเพิ่งออกมาตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกุมตัวนะครับ
ตอนนี้ก่อนนะ สงสัยจะมีกระเป๋า อ่ามีอะไรอยู่ของข้างหลังครับปุ๊บผมก็ขี่เลยไปบอกพี่จอดข้างหน้าหน่อยเดินลงไปดู เขาก็เดินลงไปดู เสร็จปุ๊บ ลงไปดูเสร็จเขาบอกพี่มีกระเป๋า เดี๋ยวเอาซามูไรออกมาเลยคือไขควงไขควงแบนครับใต้เบาะ เสร็จปุ๊บก็เอาไขควงแบนเสร็จก็วน วนออกทางทางทางซอยที่แบบว่าซอยซอยเดิมครับแล้ววนวนอ้อมมา ก็คืออันนี้เลยครับ ใช่